สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทอส.ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ไอทีมันเหมือนซีรีส์ที่ไม่มีวันจบอะ
ครับ
พอเรารู้พื้นฐานมันปั๊บมันจะยืนอยู่บนพื้นฐานนี้แล้วต่อขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันตื่นเต้นดีค่ะมีอะไรใหม่ๆให้เราดูตลอดเวลา
ครับ คือมันไม่จบสัก หนึ่งวันของซีเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ยุ่งมากนะเพราะเนื่องจากว่าเราต้องดูแลในเรื่องของรายการทีวีเนี่ยมันก็ต้องถ่ายใช่ไหมพิธีกรมันก็ต้องเก็บเทปไว้
เยอะ ค่ะ
หรืออย่างบล็อกก็ต้องเข้ามาพูดวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างตื่นมาซีทำอะไรก่อน
คือ โหตื่นมานี่หยิบมือถือก่อนเลยค่ะหยิบมือถือขึ้นมาดู
เหรอ ยังไม่ต้องแปรงฟันก็หยิบมาเลยเหรอ
หยิบมือถือก่อนเลยแล้วก็จะหยิบมาดูว่าแบบมีอีเมลอะไรใหม่บ้างมีอะไรที่เราต้องทำบ้างในวันนี้พอเคลียร์พวกนี้เสร็จปั๊บจะลุกจากเตียงขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวออกไปทำงานในระหว่างการเดินทางอาจจะมีแบบดู iPad บ้างก็จะมีแบบมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลาอะไรบางทีนะอย่างเวลาเดินทางจะเห็นชัดเลยว่าแบบซีแบบ
ครับ
addict คือแบบติดมันมากเกินอ่ะเหมือนคนติดอะไรสักอย่าง
เวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแบบนี้เหรอฮะเป็นยังไงอ่ะ
ต่างประเทศจะเห็นชัดค่ะเพราะว่าเวลาซีโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องปั๊บซีจะมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ซีต้องลากใบหนึ่ง
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไอทีทั้งกระเป๋าอะค่ะมีกล้องวิดีโอ3ตัวตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่แท็บเล็ตก็ต้องมีอีกหลายเครื่องอีกมีเอา iPad ไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ
เอา iPad ไปเอา Samsung Galaxy Tab ไปด้วยคือมันมากมายมันมากมายจริงๆจนแบบพี่ก็บอกว่าเลือกสักตัว
คุยกับซีเนี่ยมีแต่เรื่องไอทีมีเรื่องของไฮเทคเรื่องความสวยความงามเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยแต่เขาแอบรู้มาว่าจริงๆซีเคยผ่านการประกวดมาด้วยใช่ปะ
<laughs> เป็นเรื่องที่ซีไม่ค่อยพูดถึงเลยอะคือซีเป็นคนชอบทำอะไรหลากหลายซีรู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตถ้าชีวิตหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้เรียนรู้อะไรที่หลากหลายมันคงเป็นเรื่องที่ดีๆที่เราสามารถทำได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยตัวซีเป็นคนไม่ชอบการประกวดพูดตรงๆแบบ
ครับ แล้วตอนนั้นไปประกวดได้ยังไงอ่ะ
คืออย่างคุณแม่เลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะลองไปประกวดดูอะไรเงี้ยเขาก็เลยส่งใบสมัครให้เลยค่ะ
ครับ นะฮะ ครับ
คือแบบบังคับเลยอะซีประกวด2อันก็คือ Miss Thailand World
ครับ
กับนางสาวไทยพอประกวด Miss Thailand World
โอ้ โหนี่มันเป็นสองเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้แล้วนะเนี่ย
เรารู้สึกมันเป็นอีกสังคมหนึ่งที่แบบอุ้ยเจ๋งอ่ะคือว่าเราเห็นวิธีคิดของคนหลายๆคนมันมีลึกตื้นหนาบางมีความน่าสนใจมันไม่ใช่แค่เวทีการประกวดอ่ะ
ครับ
จนทำให้ซีรู้สึกว่าเฮ้ย เวทีนี้เป็นอย่างนี้ซีเขียนหนังสือจบมาเล่มหนึ่งเขียนหนังสือเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
ทำเป็นเหมือนหนังสือสารคดีเลย
โอ้โห
ใช้ชื่อว่าหลังเวที
เหรอ
หลังเวทีแต่ว่าไม่เคยตีพิมพ์คือยังเก็บไว้มันเหมือนไดอารี่ส่วนตัวของซีค่ะเสร็จปั๊บตอนนู้นมีเวทีนางสาวไทยซีก็เป็นคนตัดสินใจเองเลยบอกว่าซีจะไปประกวดเวทีนี้ซีอยากรู้ซีอยากจบหนังสือเล่มนี้ซีอยากรู้ว่าอีกเวทีนึงจะเหมือนกันหรือเปล่า
อ่า ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายยังมีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่ได้ทำและยังอยากจะทำอยู่ครับ
เยอะนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆซีอยากผลิตเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่มีผลกับความรู้สึกของคนอะไรเงี้ยซีอยากเป็น
ครับ
inventor ประกาศกร้าวไหมคือเหมือนตอนนี้นักข่าวอะอาชีพมันเหมือนกับเราสร้างสังคมเราเป็นเหมือนกับ
อืม network ของเรา
watchdog ก็คือเหมือนกับเป็นสุนัขคอยเห่าเตือนอะว่าเรื่องนู้นไม่ดีอย่าไปทำ
อันนี้กำลังจะมาแล้วนะ
เรื่องนี้ไม่ดีอันนี้กำลังจะมาหน้าที่ของสื่อเป็นนักข่าวมันทำได้แค่นั้นแต่ถามว่าเราสร้างสิ่งใหม่ๆไหม
ครับ อืม
ก็ยังไม่ได้สร้างนะ
แล้วประดิษฐ์ของเราเราอยากจะประดิษฐ์อะไรฮะ
ไม่กล้าบอกตอนนี้เดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ
อ้าวมันคิดมาแล้วด้วยเหรอแสดงว่า
มีเขียนขึ้นมาหลายตัว
อ๋อมีไม่ใช่ตัวเดียวด้วยเหรอ
วาดเลยนะ วาดเลยนะ มีเขียนขึ้นมาหลายตัวแล้วก็แบบเริ่มคุยกับทาง researcher ที่เป็นแบบนักวิจัยในประเทศไทยหลายคนว่าแบบทำได้ไหมจริงในเชิงเทคนิคมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยอยากเห็นคนใช้เทคโนโลยีเราอะซีพูดกับน้องๆแบบเรื่อยๆนะว่าคุณไม่ต้องมาอวดซีว่าคุณมีเทคโนโลยีอะไรมีแล้วนะเทคโนโลยีนี้อะไรเงี้ยซีก็ไม่เคยอวดแบบเฮ้มาซื้อกันเถอะเทคโนโลยีนี้ไม่เคยทำแบบนั้นซีจะภูมิใจและจะยกขึ้นมาอวดก็ต่อเมื่อนี่คือเทคโนโลยีที่เราสร้างเอง
ครับ ซีครับแล้วซีคิดว่าจุดต่างของเราเนี่ยจริงๆมันคืออะไรครับในฐานะของพิธีกรไอที
คนเรามักไม่รู้ตัวเอง
ครับ
จนกว่าคนอื่นจะมาบอกว่าเราเป็นยังไงเคยมีพี่นักข่าวคนหนึ่งเขาพูดว่าเวลาพูดเรื่องอะไรของซีก็ตามซีจะไม่ตาเบิกโตขนาดที่แบบมี
เออจริง
emotional แบบตื่นเต้นหรือเล่าเรื่องได้แบบ into it ขนาดเนี้ย
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่เรื่อง IT พอมันเป็นเรื่อง IT แบบแค่ซีจะพูดถึงนวัตกรรมสีหน้าแววตาของซีมันจะเปลี่ยนไปซีก็เลยถามว่าการเล่าเรื่อง IT ในแบบของซีคืออะไร คงจะเป็นการเล่าเรื่องแบบของซีที่แบบเล่าด้วยหัวใจค่ะ เล่าด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นกับมันมากจริงเรารู้สึกแบบ มันชอบมากมันแบบอินมากอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้รายการ The IDOL นะครับแล้วท็อปต้องขอบคุณมากเลยนะครับกับเรื่องราวของซีน่าสนใจมากๆแล้วก็มันมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ คนที่จะเป็นไอดอลดีที่สุดคือตัวเราเอง อยากให้น้องๆทุกคนที่แบบหาไอดอลของตัวเองอะสุดท้ายแล้วไอดอลของคุณจะต้องเป็นตัวคุณเองจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นคุณที่สุดและซีเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จ
เธอคนนี้เป็นทั้งพิธีกรรายการทีวีและยังทำรายการทางเว็บไซต์นอกจากนี้เป็นบล็อกเกอร์เธอคนนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวไอทีตลอดเวลาและนี่นะครับเป็นการพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าตาอย่างเดียวและวันนี้ก็หมดเวลาผมแล้วกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าทาง โมเดิร์นไนน์ ทีวี 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับทุกวันอังคารคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
เวลาว่างของพี่ก็คือว่าอยู่กับลูกๆหมาของพี่เลี้ยงมาก็ตอนนี้ก็มีหลายพันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก่อนไม่เคยชอบเราลองโอ้พอเลี้ยงมันรักทุกพันเลยมันก็ไม่เหงาอ่ะก็เลี้ยงมามันก็มีความสุข